ได้สิบงวดติดแล้วนะครับได้สิบงวดติดแล้วนะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนาะแต่เพิ่นบ่วางซั่นแต่เพิ่นบ่ให้ถ่ายทำนะครับ แต่แต่เพิ่นจุดธูปไว้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นเลขธูปกันที่ น้องนิรนามกันแล้วกันเนาะบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเด้ถามชื่อเพิ่นก็บ่บอกทีมงานเฮาก็พยายามสิไป สอบถามเนาะขออนุญาตถ่ายทำแต่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายเนาะก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นก็บ่บ่ได้หวงตัวเลขเนาะเพิ่นจุดไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขไปลุ้นกันเลยนะครับ งวดที่สิบเอ็ดนะครับ เอาเลขสัญจรตีงวดนี้ บ่แน่เราอาจจะออกเป็นเลขเบิ้ลก็ได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับชื่อเดียวกันนะครับบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้แอดมินเดินทางมาที่วัดหงส์บ้านศรีสาแลดนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะครับวันที่เราถ่ายทำนะครับพอดีมาเจอ น้องคนหนึ่งเนาะ มาขอโชคนะครับขอตัวเลขแนวทางซึ่ง เราขออนุญาตถ่ายทำเนาะแต่น้องบอกว่าไม่ไม่อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับแต่ว่า น้องบอกว่าเคยได้โชคลาภจาก ตรงนี้นะครับสิบงวดนะครับสิบงวดติดแล้วนะครับ สิบงวดติดแล้วแต่น้องไม่อนุญาตให้ถ่ายทำเนาะเราก็เดินทางมา อ่าเห็นน้องบอกว่า เดี๋ยวจะจุดธูปให้แต่ว่าไม่ไม่อนุญาตให้ถ่ายทำเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูว่า เลขธูปที่น้องจุดไว้นะครับ จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับวันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เนี่ยครับ น้องจุดไว้แล้วนะครับจุดไว้แล้วแต่ว่าไม่ให้เราถ่ายนะครับ แต่อนุญาตให้ถ่ายเลขธูปที่น้องจุดไว้นะครับอ่ะ พี่น้องถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สิบเอ็ด น้องบอกว่าสิบงวดติดนะครับมาขออยู่ตรงนี้ได้สิบงวดติด อ่ะเห็นน้องเว้าให้ฟังเนาะคันเว้าจังซี่ก็อาจจะบ่เชื่อ แต่ว่าเพิ่นก็บ่วางซั่นอีหลีแต่เพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับ นะครับก็มีคนมาขอโชคขอลาภอ่ะตรงนี้เป็นศาลแม่ตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนทองแม่ตะเคียนประดูแดงแม่แม่นมนวลจันทร์นะครับเดี๋ยว น้องเขาจุดธูปไปแล้วนะครับก็มาขอกันหลายคนเนาะแต่เราจะถ่าย เฉพาะธูปที่น้องจุดไว้นะครับถามชื่อเพิ่นก็บ่บอกเนาะ ถาม อยู่บ้านใดเพิ่นก็บ่บอก เพิ่นบอกแค่ว่าจะจะมาขอต่องวดที่สิบเอ็ดนะครับจะมาขอต่องวดที่สิบเอ็ดที่นี่ เพิ่นบ่อนุญาตให้เราถ่ายตัวเพิ่นเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยว เพื่อมีโชคมีบุญร่วมกับเพิ่นเนาะเราจะ รอลุ้นเลขธูปเพิ่นจุดไปแล้วครับจุดไปแล้วเพิ่นออกไปแล้วว่าหั่น เดี๋ยวเพิ่นน่าจะกลับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ อ่ะแล้วก็รอนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลขธูปกันนะครับ จังใดก็เป็นความเชื่อนะครับเด้อฝาก เป็นแนวทางไว้แค่นั้นเนาะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการการรับชมนะครับ นี่ครับแต่ละมือแต่ละเว้นเพิ่นก็มาจังซี่แหละครับ อ่าโดยเฉพาะวันพระนี่จะมีแขกมาหลายเนาะวัดหงส์บ้านศรีสะเลดซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เคยมาที่นี่ หลายๆท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปนะครับ อ่ะผู้ใดบ่เคยมาก็อยากมากราบไหว้สักการะองค์พระเจ้าใหญ่นะครับอยู่ อยู่ในพระอุโบสถหลังใหญ่นี่ครับ อ่าถ้า ผู้ใด มาขอโชคขอลาภขอ โชคขอพรการเงินการงานเนาะหรือว่าผู้มีลูกยากอีหยังเพิ่นก็มาขอก็ได้สมดังใจปรารถนาหลายๆคนเนาะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ามื้อนี้แอดมินเดินทางมาก็ พอดีมาเห็นน้องนะครับเพิ่นบ่บอกชื่อเนาะ ก็เพิ่นบอกว่า เคยมาขอได้สิบงวดติดแล้วนะครับอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนาะแต่เพิ่นบ่วางซั่นแต่เพิ่นบ่ให้ถ่ายทำนะครับ แต่แต่เพิ่นจุดธูปไว้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นเลขธูปกันที่ น้องนิรนามกันแล้วกันเนาะบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเด้ถามชื่อเพิ่นก็บ่บอกทีมงานเฮาก็พยายามสิไป สอบถามเนาะขออนุญาตถ่ายทำแต่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายเนาะก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นก็บ่บ่ได้หวงตัวเลขเนาะเพิ่นจุดไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขไปลุ้นกันเลยนะครับ
เพิ่นจุดแล้วเพิ่นไปไสล่ะ
โอ้เพิ่นเพิ่นจุดไว้แล้วเพิ่นย่างไปทางใดบุนี่ แต่ว่าเพิ่นผู้มีโชคนี่ครับพี่น้องเห็นว่าเพิ่นซื้อชุดเนาะเป็นชุดไทยนี่ นี่เพิ่นซื้อมาเนาะชุดไทย
มาถามบัวนะ
บางส่วนก็ใส่ตู้ไว้พุ่นบ่บ่มีหม่องที่ห้อยแล้ว
มีจังหมู่นั่นล่ะคือบ้านนี้ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ได้โชค หรือว่าขอเรื่องการเงินการงานเนาะเพิ่นก็ได้เพิ่นก็มาขอกันเรื่อยๆ ครับ เอา
หมู่บ้านบ่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งเลขธูปจักหน่อยเนาะ
อย่างเดียว มีจากหมู่บ้านครับเนี่ย
ไปเบิ่งเลขธูปจักหน่อยว่าเพิ่นจุดไว้แล้วแท่งใด เด้อขอขออนุญาตเด้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นจุดไอ้แท่งใดไว้
ผมนึกว่าอยู่ในอ่าวนั่นมีแต่เป็นบ้านสาบเบิดเด้นี่
แท่งแท่งข้างนอกนี่บ่
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เดี๋ยว
บ่ไกล
แท่งนี้เด้อพี่น้องนี่แท่งนี้นะครับ
หมู่บ้าน
บ่
อันก็ว่าบ้านสาดคือเก่า
มาถามเมืองบัวเนาะ
อ้าวซูมให้พี่น้องเบิ่ง
ผมนึกว่าเป็นคุ้มไหม
บ่เป็นบ้านเลย
เลขหกนะครับตัวแรกตัวที่สองน่าจะเป็นเลขบ่สี่กับหนึ่งเพราะว่ามันลักษณะขาดขาดเนาะ
เป็นหมู่บ้านเลย แล้ววัดนั่นคือวัดนี้ครับเถอะวัดนั้น
แต่แต่แท่งนั้นเพิ่นจุดไว้ก่อนแล้วบ่ฮู้ของผู้ใดเนาะศูนย์หนึ่งเจ็ด
หาหมู่บ้านนั้นวัดเดียว
นี่
อืม
ศูนย์หนึ่งเจ็ดอันนั้นใหม่เบิดแล้วแต่ว่าของ
วัดนี้
น้องที่เพิ่นมาจุดบังหันนะครับ
เจริญเนาะ
หก เดี๋ยวเบิ่งคักๆน่าจะเป็นหกหนึ่ง
หนึ่ง เต็มรถเลย
เนาะ
นะ
ก็เกี่ยว
อ่ะรอรุ่นครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องนั่งรุ่นอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละตัวที่สองน่าจะเป็นเลขหนึ่งเนาะ แต่ว่ายาวๆหางหางเลขหนึ่ง แล้วมีขอบดำๆอยู่ อยู่ข้างเลขหนึ่งบ่แน่ใจว่ามัน จะเป็นเลขหนึ่งบ่
แต่กินบ่มีได้นี่
นี่
อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ใหม่เพื่อถือเลขก็เฮ็
หก หกหนึ่ง
ยังไง
ดให้ใหม่
หกหนึ่งแล้วพี่น้องชัดเจนแล้ว มันสิเป็นเลขสี่แล้วนั่น
รอหวยก่อน
แต่เป็นเลขสี่มันคือยังขาดขาดเนาะ แต่ว่า น่าจะเป็นหนึ่ง หรือจะเป็นสี่ เบิ่งแล้วเป็นสี่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเลขสี่นี่ขาดมันเลยกลายเป็นคล้ายๆเลขหนึ่ง ถ้าบ่สี่ก็หนึ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา วิเคราะห์เด้อพี่น้อง
หกไป
สิบเอ็ดบัดนี้เนาะ
งวดที่สิบเอ็ดของเพิ่นนี่นี่
โอ้ทาง ทางงวดนี้ถืองวดที่
ถ้าถึงงวดนี้
รอว่าสิบงวดแล้วเราก็ได้
สิบเอ็ด
แล้วว่าถึงสิบงวดติดแล้ว
หกสี่หรือหกหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเอาทั้งสองตัวละเอาทั้งสี่ทั้งหนึ่ง ก็จะเป็นหกสี่หรือหกหนึ่ง ตัวที่สามกำลังโผล่มา จักสิเป็นตัวอย่างเด้อสีมนๆขึ้นมาก่อนแล้ว อ่ะรอรุ่นไปพร้อมๆกันครับ งวดที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าเลขสัญจรตีงวดนี้ บ่แน่ละอาจจะออกเป็นเลขเบิ้ลก็ได้ ตัวที่สามโผล่มาน่าจะเป็นเลขหก เนาะ เบิ่งตามสายตานี่น่าจะเป็นเลขหก โอ้ลมแห้งแท้ น่าจะเป็นเลขหกรุ่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะขึ้นหน้าจอให้นะครับหกสี่หกแล้วก็หกหนึ่งหกนะครับ หกสี่หกแล้วก็หกหนึ่งหกอ่ะรุ่น รุ่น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  เป็นเลขอื่นไปบ่ได้น่าจะเป็นหกแล้ว อ่า
ข่าวอีสานสิ คือบ่าวอีสาน
ผู้เบาครับ
บ่าวอีสาน เอาคนละทรง
อ่ะ
แม่นบ่
นี่เนาะ
หลวงเข้ากับหลวงเฮาเนาะ
น่าจะเป็นหกสี่หกหรือหกหนึ่งหกนะครับ อ่ะชัดเจนแล้วพี่น้อง
ฮะ
ไม่ออก
มันไม่ชัดกว่าตัวที่สามอ่ะ
ตัวที่สามชัด
ตัวที่สองอ่ะ
ที่สองที่สอง
ตัวตัวที่สองเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเลขหนึ่งหรือเลขสี่
คือเป็นเลขหนึ่งเลขศูนย์บ่
บ่แน่ใจว่าจะเป็นเลขสี่หรือเลขหนึ่ง
บ่ที่แรกคือเป็นเลขสี่นี่
เลขศูนย์ที่ผมว่านะ
เฮ้ยบ่แม่น
นั่นบ่
บ่แม่นหกสามตัว
หนึ่ง บ่หนึ่งกับสี่
แม่นบ่ละเจ๊
เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งเด้อหกสี่หกนะครับแล้วก็
ฮะ
หกหนึ่งหก
แม่หกหรือ หกหรือสี่
อ่ะ เอาพี่น้องให้เบิ่งคักๆอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับเลขธูปนะครับที่น้อง เพิ่น บ่บอกชื่อเนาะแล้วเพิ่นก็บ่ให้ทายตัวเพิ่นพร้อมแต่ว่าเพิ่นถือถือมาแล้วสิบงวดนะครับเพิ่นมาขอโชคตรงนี้เนาะมื้อนี้เพิ่นก็นำชุดไทยมาถวายแล้วก็ มาขอต่องวดที่สิบเอ็ดนะครับงวดที่สิบเอ็ด อ่าพอดีเอ็ดมาพอเพิ่นพอดีเพิ่นจุด ธูปไว้ให้ น่าจะเป็น หนึ่งเอ่อหกหนึ่งหก หรือเบิ่งดีๆคือเลขสี่เนาะเลขสี่ที่มันขาดหายไปแอดก็เลยขึ้นหน้าจอให้ หกสี่หกแล้วก็หกหนึ่งหกนะครับ อ่ะโอเคเนาะครับเนาะ อ่าจังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางเด้อครับเด้ออ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับตัวเลขของน้องนิรนามนะครับที่เพิ่นจุดธูปไปให้นี่เพิ่นมาเบิ่งแล้ว เพิ่นมาเบิ่งแล้วแต่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเอาเอาถ่ายให้แต่ขาให้เบิ่งนี่เพิ่นกำลังสิย่างมาเบิ่งเอาโอเคครับเรียบร้อย อ่า เพิ่นเพิ่นเห็นกล้องแล้วเพิ่นถอยหนีเลยแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือสิบงวดเนาะครับเนาะสิบงวดแล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดเนาะอ่ะมักชอบจังค่อยเอาเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับครับอ่าเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ